หมดแล้วยังวันนี้เราอยู่ที่ไหน
โคขุนคุณทอง
นะสาขานวลจันทร์21นะครับนี่ย่างเนื้ออยู่ของก็ยังมาไม่ครบหรอกนะนี่อะไร นี่หน่อหมักใช่ไหม
หนองหมาก
อันเนี้ย ลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าว
อันนี้เสือร้องไห้
อันนี้เสือร้องไห้
นี่เรากำลังย่างกันอยู่ครับ น่าจะกินได้แล้วนะ ไม่ได้กินนานนะครับคิดถึงมาก เยี่ยมยอด ตับหวานครับ หวานมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้ มาหลายอย่างเลย เราจะชิมให้ดูทีละอย่างมีไส้ย่าง ตัวนี้ย่างดีมากไม่แข็งเลยครับปกติมาบางครั้งจะมีอาการแข็งให้ เสียอารมณ์ นี่ตับหวานหมูผมมาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งเลย ถูกใจเมื่อกี้เราทานนี่กันไว้เสือร้องไห้ครับเสือร้องไห้ เสือร้องไห้ปกติจะมีความเข้มข้นในตัวอยู่แล้วนะฮะผมจะไม่จิ้มอะไรมาก ผมจะโปะข้าวอย่างนี้ มาดูนี่กันต่อครับ นี่คือต้มแซ่บเครื่องในหมู นะเขาก็จะมีผักมีไส้อ่อน นะขอซดให้ดูสักคำ เยี่ยมยั่วกันแค่นี้พอแล้วครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ภรรยาผมก็หิวแล้วยัง <laughs> สวัสดีครับ